สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเนม วันนี้มาพบกับคุณครูเนม ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมาอยู่ที่ห้องเรียนของเรานะคะ แต่ว่าคุณครูไม่ได้จะพานักเรียนมาเรียนในห้องนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวค่ะ ดูจากการแต่งกายของคุณครูแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวภูเขาและทะเลค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการไปเที่ยวทะเลกับภูเขา เราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง นักเรียนอยากไปเที่ยวไหมคะ ถ้าอยากไปเที่ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อนเลย
นักเรียนคะ การไปเที่ยวของเราครั้งนี้นะคะ จะมีเงื่อนไขและคำสั่งนิดๆหน่อยๆค่ะ นักเรียนดูที่ใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ในหน้าที่ เก้า นะคะ ภูเขาทะเลเฮฮา คำชี้แจงเขาบอกว่า ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วเขียนโปรแกรมให้อิ่มช่วยเตรียมของเพื่อไปเที่ยว สถานการณ์อยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน สถานการณ์บอกว่าในวันหยุดโป้งและก้อยมักไปเที่ยวภูเขาหรือทะเล โดยจะต้องนำครีมกันแดดไปด้วยทุกครั้งนะคะ นักเรียน นี่คือ keyword คำที่หนึ่งนะคะถ้าไปภูเขาจะต้องใส่รองเท้าเดินเขาค่ะ ถ้าไปทะเลและต้องการที่จะเล่นน้ำก็ต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วยนะคะ นักเรียน ทีนี้นะคะ ในสถานการณ์ตรงนี้เขานำมาทำเป็นซองเงื่อนไขและบัตรคำสั่งอยู่ที่ด้านล่างนี้นะคะ นักเรียน มาดูที่ซองแรกค่ะ เขาบอกว่าถ้าเที่ยวภูเขาให้ทำตามคำสั่งในซอง ก็คือเตรียมอะไรไปคะนักเรียน เตรียมรองเท้าเดินเขาไปค่ะถ้าเที่ยวทะเลให้ทำตามคำสั่งในซอง คือเตรียมอะไรไปคะนักเรียน เตรียมครีมกันแดดค่ะ แต่นักเรียนคะ นักเรียนไปดูที่สถานการณ์ด้านบนนะคะ คุณครูขีดครีมกันแดดเป็นสีแดงไว้นะคะ เพราะว่าในสถานการณ์เนี่ยเขาได้พูดว่าโป้งและก้อยมักไปเที่ยวภูเขาหรือทะเล โดยจะต้องนำครีมกันแดดไปด้วยทุกครั้ง หมายความว่าไม่ว่าจะไปภูเขาหรือทะเล เจ้าครีมกันแดดเนี่ยจะต้องไปด้วยเสมอนะคะอ่ะต่อมาค่ะนักเรียน ถ้าไปเล่นน้ำเนาะ ก็จะต้องเตรียมอะไรไปคะนักเรียน เตรียมชุดว่ายน้ำนั่นเองค่ะ นี่คือเงื่อนไขและบัตรคำสั่งของกิจกรรมนี้นะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนมาดูที่ข้อที่หนึ่งค่ะ โป้งเตรียมโครงสร้างของโปรแกรมไว้ โดยคำสั่งแรกนะคะ เป็นการเตรียมสิ่งของที่จะต้องใช้ ไม่ว่าจะไปภูเขาหรือทะเล ให้นักเรียนนะคะ เติมคำลงในช่องว่างว่าบัตรคำสั่งนี้ควรเป็นคำสั่งใด นักเรียนจำได้ไหมคะ จากสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะไปภูเขาหรือทะเล เขาจะนำสิ่งใดไปด้วยเสมอคะ สิ่งนั้นก็คือ ครีมกันแดดนั่นเองค่ะนักเรียนนักเรียนมาดูข้อที่สองนะคะ ก็หยิบซองเงื่อนไขแรกคือ ถ้าเที่ยวภูเขาให้ทำตามคำสั่งในซอง โดยใส่บัตรคำสั่งลงไปหนึ่งใบ ให้นักเรียนช่วยก้อยคิดค่ะว่า บัตรคำสั่งนี้ควรเป็นคำสั่งใด จึงจะสามารถเตรียมของไปเที่ยวภูเขาได้อย่างเหมาะสม นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าเราจะไปเที่ยวภูเขา เขาให้เราเตรียมอะไรไปคะ รองเท้าเดินเขานั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ โป้งหยิบซองเงื่อนไขถัดไปคือ ถ้าเที่ยวทะเลให้ทำตามคำสั่งในซอง โดยใส่ซองเงื่อนไขหนึ่งซอง และมีบัตรคำสั่งอยู่ในซองเงื่อนไขนี้หนึ่งใบ ให้นักเรียนช่วยโป้งคิดค่ะว่าซองเงื่อนไขและบัตรคำสั่งนี้ควรเป็นคำสั่งใด จึงจะสามารถเตรียมของไปเที่ยวทะเลได้อย่างเหมาะสม นักเรียนคะ ถ้าไปเที่ยวทะเลนะคะ จะมีสิ่งที่ต้องนำไปอยู่สองอย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง ครีมกันแดดนะคะ ไปด้วยทุกที่กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะนักเรียน ชุดว่ายน้ำค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ซองที่สาม ถ้าเที่ยวทะเลให้ทำตามคำสั่งในซอง สามจุดหนึ่ง ถ้าจุดๆๆให้ทำตามคำสั่งในซอง ถ้าอะไรเอ่ยเราถึงต้องเตรียมของไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่ว่าถ้าเล่นน้ำค่ะ ถ้าเล่นน้ำนะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรไปใน สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าเล่นน้ำต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ โป้งและก้อยช่วยกันตรวจสอบโปรแกรม ให้นักเรียนนำคำตอบในข้อ หนึ่ง สอง และ สาม มาเติมในโปรแกรมด้านล่างให้สมบูรณ์ นั่นหมายความว่าข้อนี้เป็นการสรุปบัตรคำสั่งนะคะ และก็สองเงื่อนไข บัตรคำสั่งแรกคือเตรียมครีมกันแดด เพราะว่าไม่ว่าจะไปภูเขาหรือทะเลจะต้องนำครีมกันแดดไปด้วยนะคะ สองเงื่อนไขที่สอง ถ้าเที่ยวภูเขา ให้ทำตามคำสั่งในซอง เที่ยวภูเขาต้องเตรียมอะไรไปคะ สองจุดหนึ่ง ก็คือเตรียมรองเท้าเดินเขาค่ะ ซองเงื่อนไขที่สามนะคะ ถ้าเที่ยวทะเลให้ทำตามคำสั่งในซอง ถ้าเที่ยวทะเลนะคะ แล้วเล่นน้ำนะคะ สามจุดหนึ่ง คือถ้าเล่นน้ำนะคะ ให้ทำตามคำสั่งในซอง คือจะต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ จากโปรแกรมในข้อที่สี่ ให้พิจารณาว่าบัตรคำสั่งต่อไปนี้หากสลับกัน โปรแกรมจะสามารถทำงานได้เหมือนเดิมหรือไม่ โดยให้ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในวงกลมหน้าผลการพิจารณาค่ะ นักเรียนมาดูที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ คำสั่งที่หนึ่ง คือเตรียมครีมกันแดด กับคำสั่งที่สอง คือถ้าเที่ยวภูเขาให้ทำตามคำสั่งในซอง ถ้าคำสั่งสองอันนี้สลับกันนักเรียนคิดว่าโปรแกรมทำงานเหมือนเดิมไหมคะโปรแกรมจะทำงานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าครีมกันแดดไปด้วยทุกที่ไม่ว่าจะไปภูเขาหรือทะเลนะคะ ดังนั้นตรงนี้ไม่มีผลต่อการทำงานของโปรแกรมค่ะ ต่อไป ห้าจุดสอง ค่ะ คำสั่งที่สอง ถ้าเที่ยวภูเขาให้ทำตามคำสั่งในซอง กับคำสั่งที่สามค่ะ ถ้าเที่ยวทะเลให้ทำตามคำสั่งในซอง ไปเที่ยวทะเลก่อนแล้วมาเที่ยวภูเขา นักเรียนคิดว่าโปรแกรมทำงานเหมือนเดิมไหมคะ ตรงนี้โปรแกรมทำงานเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเที่ยวภูเขาหรือทะเลนะคะ อิ่มก็จะเตรียมของให้เราเหมือนกันนะคะ ก็คือเราไปเที่ยวทะเลก่อนแล้วถึงไปเที่ยวภูเขานะคะ ของที่จะเตรียมไปก็ไม่มีผลต่อการทำงานของโปรแกรมค่ะ ต่อมานะคะ ห้าจุดสาม ค่ะ คำสั่งที่หนึ่ง คือเตรียมครีมกันแดดกับคำสั่งที่สาม ถ้าเที่ยวทะเลให้ทำตามคำสั่งในซอง ไปเที่ยวทะเลแล้วเตรียมครีมกันแดด โปรแกรมทำงานเหมือนเดิมไหมคะ ทำงานเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีผลนะคะ ต่อมาดูที่ ห้าจุดสี่ ค่ะ คำสั่งที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ก็คือเตรียมรองเท้าเดินเขาค่ะ กับคำสั่งที่ สามจุ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเตรียมชุดว่ายน้ำค่ะ ถ้าสองอย่างนี้สลับกันนะคะ นักเรียนคิดว่าโปรแกรมจะทำงานเหมือนเดิมไหมคะ โปรแกรมจะไม่ทำงานเหมือนเดิมค่ะ นักเรียน นี่คือการสรุปนะคะ การทำงานของโปรแกรมในกิจกรรมภูเขาทะเลเฮฮาค่ะ
เมื่อเราเขียนโปรแกรมตามเงื่อนไขและออกบัตรคำสั่งเรียบร้อยแล้ว เราก็ใกล้จะได้ไปเที่ยวแล้วนะคะนักเรียน แต่ว่าเราจะต้องไปดูกิจกรรมต่อไปที่ชื่อว่ากิจกรรมบิชบอลก่อนค่ะ เราถึงจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ นักเรียนอดใจรอสักครู่แล้วพบกันกับกิจกรรมหน้านะคะ วันนี้ครูเนมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ